现在几点现在几点ตอนนี้กี่โมง点点分分啊啊差差刻刻迟到迟到快快走走八八时时间时间点点โมง分分钟นาที秒秒วินาที一刻一刻สิบห้านาที半半ครึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาที三刻三刻三刻คือสี่สิบห้านาที现在几点现在几点ตอนนี้กี่โมง现在几点现在几点ตอนนี้กี่โมง八点零五分八点零五分แปดโมงห้านาที两点半两点半สองโมงสามสิบนาที差五分四点差五分四点สามโมงห้าสิบห้านาที差นะคะแปลว่าขาด ขาดอีก差五分五คือเลขห้าใช่ไหมคะ分คือนาที差五分ขาดอีกห้านาทีสี่โมงต่อไปนะคะ差一刻一刻คือสิบห้านาทีข้อนี้นะคะคือขาดอีกสิบห้านาทีจิ๋วเตี่ยนก็คือเก้าโมง 复习 ทบทวนนะคะเด็กๆ两点半两点半差五分四点差五分四点差一刻九点差一刻九点快走吧快走吧คำว่า快นะคะแปลว่ารีบ走แปลว่าไป快走吧快走吧แปลว่ารีบไปกันเถอะนะคะ ดูคำศัพท์生词ด้านล่างนะคะเหลี่ยงเหลี่ยงสอง我们我们พวกเราหลายหลายมาป้านป้านครึ่งหรือสามสิบนาที你们你们พวกคุณ เรามาดูทบทวนกันนะคะ เมื่อคาบที่แล้วที่เราซื้อสอนไป เด็กๆจำได้ไหมคะ我们快走吧我们快走吧แปลว่าอะไรคะเด็กๆ我们快走吧แปลว่าพวกเรารีบไปเถอะ พวกเรารีบไปกันเถอะนะคะ ข้อหมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขสองนะคะ你们去你们去你们แปลว่าพวกคุณ你们去พวกคุณไป我แปลว่าฉันใช่ไหมคะเด็กๆแปลว่าพวกเราอ่าก็คือพวกเรานะคะ พวกเรารีบไปเถอะข้อที่หนึ่งข้อที่สอง你们去พวกคุณไป ข้อที่สามนะคะ第三你们来พวกคุณมา复习一下ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง你我们快走吧我们快走吧你们去你们去你们来你们来อ่าเรามาทบทวน reading time นะคะ หรือหัวข้อที่หนึ่งนะคะเตียนเตียนแปลว่าโมงเตียนแปลว่าโมง ด้านหน้าก็จะต้องเป็นใส่เป็นจำนวนนะคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ一点一点一คือเลขหนึ่งอ่ะคือหนึ่งโมงเหลียงเตียนเหลียงเตียน เหลี่ยงนะคะ เสียงสามติดกับเสียงสามเปลี่ยนตัวหน้าเป็นเสียงสอง อยู่ตัวเดียวอ่านว่าเหลี่ยง เหลี่ยงคือเลข เลขสองนะคะเด็กๆ จิ๋วเตี่ยนป้าน จิ๋ว จิ๋วตัวเดียวนะคะ แปลว่าเลขเก้าเนาะ จิ๋วเตี่ยนคือเก้าโมง再读一遍อ่านอีกครั้งหนึ่ง一点一点一点หนึ่งโมง两点两点สองโมง九点九点เก้าโมง分分แปลว่านาที分แปลว่านาทีอ่ะเด็กๆคะ十分十分คือสิบนาที十分十分สิบนาที十五分十五分十五分สิบห้านาที หรือ一刻อ่ะดูรูปนี้นะคะเด็กๆ一刻สิบห้านาที二十五分二十五分ยี่สิบห้านาที二十五分ยี่สิบห้านาที三十分三十分คือสามสิบนาที三十分三十分คือสามสิบนาที หรือที่เราเรียกกันว่าป้านนะคะ ป้านก็คือครึ่ง四十分四十分สี่สิบนาที四十五分四十五分四十五分หรือที่เราเรียกกันว่า三刻คือสี่สิบห้านาทีนะคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างอ่านว่า差一刻六点差一刻六点เขาบอกว่าขาดอีกสิบห้านาทีหกโมง差一刻六点ขาดอีกสิบห้านาที หกโมง หรือณตอนนี้คือกี่โมงคะ ห้าโมงสี่สิบห้า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพด้านล่างแล้วเรามาตอบคำถามกันนะคะ อยู่ในหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ ดูเลขด้านบน เด็กๆลองฝึกทำนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ จริงๆอยู่หน้า อ่ะโอเค จริงๆนะคะ อยู่หน้าที่ แปดสิบสาม นะคะ ดูเลขด้านล่างนะคะ เราใส่เลขหน้าผิดนะคะ เด็กๆ อ่ะ เจ็ดโมงห้าสิบนาที แปดโมงห้านาที ข้อที่สาม สี่โมงสิบนาที อ่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยก็คือ เจ็ดโมงห้าสิบนาทีพูดว่า 七点五十分七点五十分 แปดโมงห้านาทีคือ 八点零五分八点零五分 ปาคือเลขแปดนะคะ เตี่ยนคือโมง หลิงคือเลขศูนย์ ศูนย์ห้าเฟินนะคะ ก็คือ แปดโมงห้านาที สี่โมงสิบนาทีคือ 四点十分四点十分สี่โมงสิบนาทีอ่ะ วันนี้นะคะ การบ้านก็คือให้เด็กๆนะคะ ดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่เราซื้อให้ทำตั้งแต่ อ่า คาบที่แล้วนะคะ คือข้อที่หนึ่งใหญ่ สองใหญ่นะคะ แล้วก็สาม สามใหญ่ อันนี้คือเฉลยนะคะ ส่วนข้อที่สี่ใหญ่นะคะ เด็กให้เด็กๆนะคะ ฝึกทำนะคะ ให้ฝึกทำข้อที่สี่ใหญ่และข้อที่ห้าใหญ่นะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วมาตรวจดูนะคะว่าเราผิดกี่ข้อเราไม่เข้าใจในจุดไหนนะคะ เราก็ไปทำความเข้าใจกับคำศัพท์นะคะ อ่ะ ก่อนเลิกเรียนนะคะ ก่อนเลิกเรียนนะคะ เด็กๆดูทบทวนนะคะ เตี่ยน เตี่ยน โมง เฟิน เฟิน นาที 一刻一刻สิบห้านาที半半หรือที่เราเรียกกันว่า三十分คือสามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีก็คือ三刻三刻หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า四十五分四十五分คือสี่สิบห้านาทีนะคะ โอเคสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะ หลังจากที่เขียนเสร็จแล้วอย่าลืมส่งการบ้านเราซื้อด้วยนะคะสำหรับวันนี้再见ค่ะ บ๊ายบาย。